ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังมะมาคิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปัญญารโสยถาอิทิตังปฏิตังมะมาคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยะถาสัพพาอิติโย วิวัต ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเมภวะตุอัน
ตรายโย
สุขีเทคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสนิต
จัง
วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ
ทัน
ติอายุวันโนสุขัง ภาลันติอาทาสิเมงอากาสิเมงยาติเมตตาสขัง
จะเม
เปตานังทักขินังทัชชาโปเพกตมนุสสรังนาหิรุน
นัง
วาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานตัง
เป
ตานามาทายาเอวังติทันติยาตโยงอายัญจะโคง
ทักขินา
ทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาเทคาราตังหิตายาสะ
ทา
นะโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายัง
นิทั
สิโตเปตานาปูชาจักตังอุลาราพลันจะภิกขุนมโน
ปทิน
นางอัมเหหิปนยังปสุตังอนาปกันติ อัคโตเวปัสสัน
นาน
นางอาคังธรรมังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสัน
นาน
นางทักขิเนยเยอนุตตเรงอาเคธรรมเม
ปสันนานัง
เวราโคปัสเมสุเขงอาเคสังเคปัสสัน
นานัง
ปุญญาเขเต อนุตตเรงอาคาสมิงทานังทัตตัง
อา
ขังปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโส
กิ
ติสุขังพลังอาคาสทาตาเมธาวีสุ
อา
มาสมาหิโตเขมโพโตมนโสวังอาคาปะโตปโมทติติ
เชิญกันแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ